ผมสิขอบรรยายซอยสลองขันพ้นพื้น ละมี พัน ลองอ้อยดอนพันพ้น พ่ออามพระปาสา เพิ่นได้มาท่านไว้มาทำบุญอีกต่อขอกุศลส่วนนี้นำโยสู่ประการ เพิ่นได้ลุกจากปันได้มาซอยโมทนา เพิ่นมีใจศรัทธาได้ซอยทานกันวันนี้เพิ่นยินดีนำด้วยนำเงินมาห้าร้อยบาท สองห้าร้อยบาทหนึ่งห้าร้อยบาทขอประกาศซื้อไว้ขอให้โหคูสุข ผมได้นำเอาแล้วลงบ้านที่ขันเขียนซื้อ เก็บเอาไว้ขันพอดีผมไว้พรเมื่อนี้ให้บุญทรงสมประสงค์ เก็บจำโน แนวใดให้ดังใจประสงค์เจ้า เป็นดังคำผมเมา ถ้าแรงมาขานทุกทาเจ้ามาทานเงินตราขอให้บุญเจกาปลาลามได้ทรง นำ ละสาธุสาธุสาธุเด้อ แม่นจะไปฝากน้ำ ทะเลใหญ่ผ่านทางไกล หิมพานต์ พงไผ่แผ่จินได้ให้น้ำร้อม บุญจงนำถนอมเจ้าสาธาเจ้าทุกทานด้วยกุศล ผลทานให้มีสุขการทั่วนาเจริญกาคูสุข ขอให้ปราศจากพ้น ความทุกข์ อัปปี ยัสมีมาพันเรื่องบดีให้หนีเว้น ละเวน อย่ามีกันขวางนา กันธรรมา หากินจาเริญร่นโคสู่ยางเฮ็ดอีหยัง ทำอีหยังให้มันไหลลังเขาโหมเจ้า จนอัง อน อย่าสวงขาดเนือนสัพพะสิ่งขันแนวใด เงือ ก็ไหลมากอง ทอง ก็ไหลมาโหมดังน้ำน้อง ขันเดือนนี้ รักขันเจ้ามีลูกเต่า เว้าง่ายฟังความ เรามีลูกสาวหลานสาว มีลูกชาย หลานชาย ขออย่าได้เดือดร้านจ้าตานให้เสือฟัง เจ้าไปทางหลัง หรือเจ้าไปทางหน้า ให้มีความสุขขาให้ได้ตุ้ม ได้ตอม ปอมคนยอ ยกย่องซุ้มเจ้าว่าแต่ดี นอกจากของมุนีแม่นเจ้าปรารถนาหยัง ขอให้สมใจหวัง คู่สู่อันหันใด เป็นสบาย แพ้ผ้าทั้งของกินสีนตอนเจ้าอย่าทุกข์ ยากหอนขันท่านแล้ว จงจะ เด้อ อ่ะคือจังพร อ่าผมว่าเด้อ